สวัสดี FC ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศนะคะมื้อนี้แม่น้องณดามา ตามความฝันของเจ้าของพี่น้องของเจ้าฝันของแม่น้องณดาฝันเห็นย่ามาบอกเลข3ตัวหางเดียวพี่น้อง
โอ๊ย แสดงว่า
ไม่
แสดงว่ามื้อนี้อากาศหนาวเดะนี่
ใส่สองโตหมดเลย
แม่นบ่ แม่ลูกพากันใส่เสื้อหนาว
อากาศเย็นพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนะ
อากาศเย็น เด็กๆทำไมไม่ไปโรงเรียน
ลม เป็นไข้หมดสองคนเลย
เป็นไข้ โรงเรียนก็ไม่ได้ไป
เป็นไข่ไม่กี่โมง เป็นไข่หมดเลยสวัสดีค่ะทำไงคะ
เนาะ น้องอันดาสวัสดี FC หน่อยเอาสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะสวัสดีมือเอามือด้วยทำไม สวัสดีค่ะ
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 ได้เท่าใดละฮึสอง
วันนี้เขาเห็นพี่ดาสวัสดียังคะ
สวัสดี FC หน่อย
ทำยังไง สวัสดี FC หน่อยลูก
โอ้สวัสดีสวยจังเลย
โอ้ยคนนั้นยิ่งสวยเลยเยี่ยมเยี่ยม ไปโรงเรียนเสียนั่นน่ะ เก่งมากๆเลย
มีแต่คนมารยาทดี สิถามแม่น้องณดาโค้งสุดท้ายฝันบ่
ฝันอยู่จ้ะ
ฝันว่า
ฝันเมื่อคืนเมื่อวานเนี่ย ฝันเห็นผู้เฒ่าเฒ่าเฒ่าไม่ยิ่งไหมจ้ะ
ผู้เฒ่ามาแต่ไส
จักว่าจะมาขอเข่าไปนะ
หึ
เพิ่นมาขอเข่า
ข้าวสาร
แม่
แม่นจ้ะ
ไม่ได้หนู
โอเคกินเลยค่ะ
สมัยก่อนเลยตอนนี้เนาะ
เฒ่าเฒ่าล้างคมเลยจ้ะ
ผู้หญิงผู้ชาย
มันยิ่งใส่พาโพกหัว
อืม
มาขอเขาเขามาในบ้านนี่แหละมาขอเขามาขอข้าวสารมาจ้ะเป็นข้าวสาร
จ้ะ
แต่ว่าโอ้ยแก่โอ้ยแก่จนแบบจนล้างคอมสิไหม
คือไม้กันเฒ่าบ่
บอจ้ะ
บ่แม่นคนบ้านเรา
บอเคยเห็น
อืม
ถ้าบอกมาที่ใช้อันย่ายเลยวะ
อะไร
เพิ่นกวานมาแต่ไทยบ้านอื่นเพิ่นว่าสิไปจ้ะมาขอเขา
ไทบ้านอื่น
แบบว่าทาง บ่มีหน้าที่เขาถามว่าบ่มียายบ่มีหน้าบ่จ้าวะเพิ่นว่ามีอยู่แต่หน้าน้ำท่วมเพิ่นว่าจ้ะ
โอ้น้ำท่วม
ก็เลยตักข้าวให้เพิ่นตักไปหา
พี่ไม่มีคุณยาย
เจ้าเห็นบ่แม่นถ้วยเด้ที่ตักให้นะ
พี่ไม่มี
อย่าบอกเด้อว่า
เป็นอ่องเต่าเป็นอ่องเต่านะ
เออเรากำลังสิเว้าว่า
พี่สาว
อย่าบอกเด้อว่าเอากระดองเต่าตักให้เพิ่นก็ได้ค่ะ
ไม่แม่นในความฝันเอาน้องเต่าตัก
คนสมัยก่อนเพิ่นจะถ้าได้เต่ามาเนาะอันที่ว่าเต่าเพิ่นอันตายอิหยังเพิ่นจะเอากระดองเต่าเก็บไว้ถ้าตักข้าวสาร
กลับบ้านกลับบ้าน กลับบ้าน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  บ้าน
อืม
บ้านหลังนี้
เลยตักเขาให้แล้วบัดนี้เราว่าโอ้ยยายบ่มีหยังตอบแทนเด้อบ่ได้มีหยังมาแลกความหมายบ่มีหยังมาแลกซื้อเอา
พี่อยู่บ้านใหม่
อืม
เลขเด้อเราว่าสิแม่จ้ะ
พี่อยู่บ้านใหม่แล้ว
ซื้อเอาเลขเด้อลา เพิ่นให้
เฮ้ยลืมบูปิ๊บ บูปิ๊บบอก
150
เรียนเดี๋ยวบูปิ๊บ
150
จ้ะซ้ำนั่นแหละ แล้วเพิ่นก็ออกไปแล้วออกไปแล้วมันมี เป็นเกวียนเป็นหยังไหม
อ่า
เป็นเกวียนเป็นหยังมาหลับถ้าว่าสิไปทางอื่นสิไปขอเขาทางอื่น
อืม
ส่วนเขา
เพิ่นบอก150แล้วเพิ่นก็บ่ได้ว่าบนล่าง
บ่ได้ว่าแต่บัดนี้แหละบัดนี้ก็เลยมาเห็นป้าในความฝันป้า พาเด็กน้อยมาจากโรงเรียนในความฝัน
บูปิ๊บสีขาว
ฝันอันเดียวกันนั่นแหละนะแต่ว่ามันอันนี้เพิ่นก็เลยว่าเห็นป้า
สีขาวนะ
ว่าเขาเจ้าเลยมาบอกว่ารถป้าในล่ม
อืม
ไปลงอยู่โรงพยาบาลเด้อ
พี่เอาบุ๊กปิ๊บ พี่เอาบุ๊กปิ๊บใส่ในกระเป๋า
ก็เลยไปโรงพยาบาลในความฝันเราไปโรงพยาบาล ไปแล้วผัดไปโรงพยาบาลแล้วไปอยู่ในเตียงโรงพยาบาลมันบ่แม่นป้าบ่แม่นลูกข่อยแหม
เป็นลูกไผล่ะบัด
มันเป็นหลานผู้ชาย
อื
หลานที่อยู่ในบ้านนี่แหละ
ม
เอามึงเป็นยังปีก เราเลยว่ารถแล้วล่มระหว่างสิ
อืม
แต่ว่าถ้าเป็นงวดที่แล้วดิถือรถเราเลย
เลขรถตัวใด
38
อ้าวคือมาฝันงวดนี้
เออยังว่าเสียดายยังว่ายังเหลือแต่05เนาะป้าเนาะ3805
ทะเบียนรถ3805 ในฝันรถล้ม
แม่นจ้ะ รถล่มเราก็เห็นเป็นแผลเป็นหยังในพันขาเราไหมจ๊ะ
อืม38ออกแล้ว38เหลือ05
ยังเหลือกับ35อันก็กับ80จำตัว ก็ฟันเท่านั้นแหละ
อายุบ่แม่น10 17 18บ่ม.6อะ
18เราอยู่18ว่าเอ้าบักลาคือว่านี่ว่าเราเลยว่ารถเราล่มเราว่าสิไหมเอ้าอันบ่เห็นเขาอัน เขาประบุมเขาอันเขาหน้าด้าตีนะว่าสินะเราว่าบ่มีผู้ใดเด้ปิกเลยแล้วเราเป็นคนรถล่มเราว่าสิไหมจ๊ะ
อืม
ก็เลยสะดุ้งตื่นมาก็เลยเอ้ากูฝันตัวนี้เลยว่ะ
อืม อันนี้เลขรถเนาะ
จ้ะ
3805โอ๊ยออกงวดที่ผ่านมา
แม่น
<coughs> ก็เหลือแต่05กับ80ฝันช่วงเวลาเท่าใดนี่
ตี 2กว่าๆสุดๆตัวมากอะ มาเข้าห้องน้ำมันยังไม่จ้ะก็เลยเอาเบิ่งนาฬิกาเอา2ตี 2กว่าๆแต่ว่ายายอย่างนั้นยายนั่นน่ะบ่เคยเห็นหน้าเลยเด้แต่ว่าเฒ่าเฒ่าคักเลยเด้
อืม
เฒ่าจนหลังค่อมแม่คอเข่านี่แหม แต่ว่ามันสะดุดตาเลยฮู้บ่ ต้องมีผ้าโพกเนี่ยผ้าโพกหัวเนี่ยก็เลยคิดปิ๊งใส่ผู้นั้นผู้เดียวเด้ความคิดข้อยเด้ก็เลยเอาแต่ว่าเพิ่นเฮาก็มาฝันซื่อๆเนาะมันก็ฝันเพิ่นว่ามาขอข้าวแหน่ลูกเพิ่นว่า
บ่ อ๋อ
อันยายบ่มีข้าว ก็เลยเอาให้ไปเอาหาตักไปก็หาตักไปจ้ะตักหาตักให้เพิ่น
อื ม บัดนี้ตัดบ่นี่
ตัดก็สิมีแต่50กับ
กับ15
15เท่านั้นแหละจ้ะกับ80เขาสิให้ตัดอะไรเนาะ สิหลายบ่ล่ะฮะ
หรือบ่ตัดหรือสิสรุปเลขเลยบ่ สรุปเลขแม่น้องระดากับ น้องอัน
คำบ่ตัดก็เดี๋ยวผมว่า FC เฮามัน FC เฮานี่อย่าว่าหลายเด้อพี่น้องเด้อก็ลองเบิ่งอันใดมักก็ซื้ออันใดบ่มักก็ละเบิ่งค่ะ
แม่น ตัดมันสิเป็น15
จ้ะ
แล้วก็50
80เท่านั้นแล้ว80ก็เลขตัวเก่าอยู่แล้วแม่ลูกพี่
80น่ะเลขรถ
เออ
กับอันน้องอันนั้น
น้องนาดาบอก52
มันสิสรุปใส่คลิปนี้เลยจั่งบ่ได้โทรมาอีก
แม่นๆจ้ะ
สรุปเลยเนาะ
15เขียนทางนี้ได้ลูกพี่นาง15ได้ไหมน้อยโพดนะ FC สิบ่เห็น
บ่ ใส่พี่เลยบ่
จ้ะใส่ตรงกลาง
ใส่พี่
สีอะไร
วันนี้แต่ว่าแปลกแต่ว่าเราคือสิคืนเกี้ยนบ่ลูกพี่แนมเราแนมเฮาแล้วเราโบกมือแล้วว่าอย่าลืมเด้อระวังสิเด้อย่าลืมเด้อเลขจำได้บ่เลขจำได้ข่อยว่าเลยสิจำได้ข่อยจำได้
อืม
ก็ส่ำนั้นแม่ลูกพี่ก็
อ๋อแล้วนางเกวียนกลับ
ก็ได้ภาพก็ตัดมาหาป้าเลยว่าป้ารถล้มจังซี่ก็เลย
อืม
ก็ตั้งแต่
นี่เราตัดจากตรงนี้มาเนาะ
จ้ะ เพราะว่า38มันออกไปแล้วเนาะ
แม่น
เลขอายุกับหลานก็18โอ้หลายโพดล่ะ
เลขแม่น้องระดาฝันที่ว่าผู้ชูศกเอามาให้
ชูโชค แม่นจ้ะ
80 อันนี้
ถึงเลขลาวได้80นะวันนั้นวันพุธที่มา
ออกเลขลาวแหละ อันนี้น้อง
ถึงเลขลาวอยู่ 3บาท
อันดาน้องนาดาดินี่
จ้ะเลขน้องนาดา 52ตัวเดียว
52 นี่ เลขแม่น้องนาดาน่ะ 80แล้วก็เลขฝันเลขรถหลานนี่8
80
3805 ยายเฒ่ามาบอกเมื่อคืนนี่คือ 150
จ้ะ 150 จ้ะ
เฮาสรุปในคลิปเดียวกันนี่เนาะ
แม่นจ้ะ
จังบ่ได้ถ่ายอีก
นี่สำนีเด้อพี่น้องวันนี้
สรุปเลขแล้วเด้อพี่น้อง
ฟันกับฟันจะมีแหละ ว่าแต่เนี่ยก็บ่ฟันเลยแม่จะหักมาฟัน
สรุป เลขแม่น้องระดาอ้าวตั้งแต่ต่อตั้ง
ตั้งแต่สองงวดมานี่ฟันสองเทื่อนี่นะจ๊ะ
เที่ยนั้นฝันได้หาได้80 แล้วก็เลขน้องนาดานี่52นะคะในคลิปนี้เฮาสิสรุปให้เลยแล้วเพิ่นฝันเมื่อคืนนี่ผู้เฒ่ามาบอก150นะคะแล้วก็ฝันว่ารถหลานเพิ่นลงทะเบียน3805นะคะ
จ้ะ จ้ะ
ก็เลยสรุปให้เลยตัดให้80 05 52 515นะคะ52เลขน้องนาดา นะคะสรุปในคลิปเดียวกัน
ว่าเอาเลขอ้วนนะบ่
เออบ่เอาเลขลูกสาวลาเพิ่นนำตี
เอาเที่ยวเดียวโลด
บ่ได้ถามเด้อยู่แล้วก็บอก แต่คนในนี้ก็จะซื้อคนละ20บาท
คนน้อยบอกเพียงกับ81บ่
18
หมดครอบครัวเลย
เอาครอบครัวครอบ
อันนี้น้องอันดา
น้องอันดาคนเล็ก เพิ่นไปเล่นดินไหมแต่ไปเล่นดินเลยเพิ่นบอกเลขออก18 18ว่าอยู่ผู้เดียวไหมจ๊ะ
บอกเมื่อใด
บอกเมื่อวาน คนก็เจ้านางเล่น
เอา อยู่ในคลิปเดียวกัน
อยู่ในคลิปเดียวกันเด้อพี่น้องเลือกเอา
สามแม่ลูก ลูกสาวคนเล็กบอก18ลูกสาวคนโตบอก52แม่ฝันจริงๆ80กับ150เด้อพี่น้องเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลสรุปให้แล้วทั้งแม่ทั้งลูก สรุปว่าแม่น้องระดานี่ฝันสองรอบรอบหนึ่งน่ะ
ฟันสองรอบ
80 รอบนี้ 150
รอบหนึ่ง ชูโชคมาบอกเลขออก80ก็เลยวันศุกร์วันไม่ใช่ก็ วันพุธก็เลยลองไปหยอดเลขลาวเบิ่งไหมจ๊ะ ได้3บาท
ออกลาว เลข
80
แม่น้องระดาน้องระดา52น้องอันดา18แม่น้องระดา80กับ150เด้อพี่น้องเลขรถหลานชายเพิ่น3805สรุปให้แล้วในคลิปเดียวกัน
อย่าว่าหลายเด้อพี่น้องเด้อเลือกเอาอันใดมักก็จัด
คือสาเหตุที่หลายนี่เพราะว่าเราสรุปเลยเนาะ
แม่นแม่น
ฝันสองมื้อแล้วก็เลขลูกออกมันก็เลยเป็นหลายโต
แม่นจ้ะ ถ้าเฮาบ่เว้าถึงลูกๆเนาะอย่ามันออกสิแม่จ้ะ
บางคนบ่ได้เบิ่งทุกคลิปเนาะเราเลยสรุปเลยในคลิปนี้นะคะ
แม่นแม่นจ้ะ
สรุปเลขแม่น้องนาดากับ
เลือกเอาเด้อพี่น้อง
เลขลูกสาวเพิ่นคนโตให้52คนน้อยให้18แม่น้องระดาฝันจริงๆมี80กับ150นะคะ กับเลขลูก รถลูกเนาะ รถลูกพี่สาวเนาะ
เด็กเด็ก เด็ก โหลดร้าน
รถหลานทราย
มันเกี่ยวกับเรานะ อร่อยไหมคะ
เดี๋ยวสิลองสิถามเพิ่นอ่ะน้องอันดา
อันดานอนดีๆค่ะ
อันดาเลขออกอะไรบอก FC หน่อย
เรียกอะไรคะ 47
ไม่
ได้ยินบ่
หมู่บ้านคือบอก18มันคือสิบอก 47
เอาใหม่ดิลูกเรียกอะไรนะ พูดดังๆ
4
สีอะไร 47เอาอยู่47อยู่นี่แหละ จริงเหรอ
ออกแน่นะ ออกบนหรือล่าง
เอาบนหรือล่างพูดดิ
FC ดูประเทศดูทั่วประเทศเลยเนี่ย
เอาบนหรือล่างคะ
หนูคิดว่าให้อ้วนล่างแล้วกัน
หนูคิดไว้บนล่างเลยกันหนูจะเอาข้างบนเหรอคะ หนูคิดว่าจะให้เอาล่างพี่น้อง
เธอสิเป็นล็อกไส้ติหือ
อาดาจะไปหมุนจะไปหมุนเหรอลูก เขาออกไปเชียงใหม่เลยนะ
อ้าวให้ FC สวัสดีกันแนวทางของแม่น้องณดากับเลขลูกสาวเพิ่นนะคะ
โอเค
สรุปเลขในคลิปเดียวกันนะคะ
โอเคค่ะ หนูจะให้อ้วนนะออกข้างล่างหรือหน้าข้างล่าง
แล้วหนู